ครับ บ่ายโมง บ่ายสองโมงห้านาทีครับ ของวันสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหก ก็เป็นนั้นว่าเดือนที่สองกำลังจะผ่านพ้นไปในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะครับ พอหลังจากลูกสาวกลับจากโรงเรียนตอนใกล้ๆบ่ายสี่โมง เวลาจะผ่านไปรวดเร็วมากนะครับ ผมก็จะเดินทางออกจากบ้านประมาณสักหกโมงครึ่งนะฮะ เพื่อไปทำการบรรยายพิเศษนะฮะ ที่บ้านพักใจในชั่วโมงเสริมสร้างคุณธรรมให้กับสมาชิก แล้วก็ผมก็เรียกว่าเป็นนักศึกษาโรงเรียนชีวิตใหม่ของผมนะฮะ บรรยายก็เกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ ก็จะมีสื่อประกอบนะฮะ เป็นสารคดี เป็นเพลงบ้าง มีกิจกรรมนะ ให้นักศึกษาได้มาแสดงความสามารถ เพื่อที่จะฝึกฝนความเชื่อมั่นนะครับ ให้เกิดขึ้น เพราะว่าก็น่าสงสารนะครับ เด็กเยาวชนไทยคนไทยของเรา เติบโตอย่างไม่รู้คุณค่าของตัวเอง เติบโตแบบขาดความเชื่อมั่นนะ ไม่กล้าที่จะแสดงออก ลับๆล่อๆ บทที่จะให้มาทำจริงทำไม่ได้ แล้วเวลาถามอะไรก็บอกว่าไม่รู้นะ ไม่รู้อย่างเดียว มันจะได้จบ ไม่ต้องถามอะไรต่อ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ นะฮะ จบ อยู่บนโลกของกิเลสครอบงำ จิตใจก็ถูกเกาะกุมไปด้วยกิเลส กิเลสก็คือความโลภความโกรธความหลงใช่ไหมฮะ หลงก็คือไม่รู้ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไม่รู้ดี ไม่รู้ชั่ว ไม่รู้ควรไม่ควร ไม่รู้ พอไม่รู้เสร็จก็ต้องใช้ชีวิต ไปตามสัญชาตญาณของความอยาก ไขว่คว้าแสวงหาตามความอยากของตัวเองไม่มี ไม่มีจุดจบ ไม่จบไม่สิ้น คำว่าพอไม่รู้จักว่าพอคืออะไร นี่คือความโลภ ไม่ใช่ความโลภเหมือนในนิทานที่ผ่านมานะฮะ โลภขนาดนั้นมันก็โลภรุนแรงเกินไป เอาเป็นเพียงความอยากนะครับ ที่ไม่รู้จักหยุดยั้งความอยากของตัวเอง อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากได้ อยากได้รับคำชม อยากได้รับการยอมรับนะ ความอยากทั้งหลายทั้งปวง มันเมื่ออยากแล้วมันได้แล้วมันก็พอใจ เมื่อไม่ได้มันก็ไม่พอใจก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เมื่อ เมื่อได้เสพแล้วได้เสพได้ดื่มได้กินแล้วก็ติดอกติดใจอยากอีก ก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ ความรู้เท่านั้นน่ะ ได้ยินได้ฟังแล้วรู้แล้วก็มันไม่ใช่ว่าจะ เปลี่ยนแปลงได้เลย มันก็ต้องฝึกฝนมา มันต้องเป็นความเคยชิน นะฮะ สิ่งที่มันสะสมอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรามันต้องมากพอ นะครับ เพราะส่วนใหญ่ความคิดของเราที่ใส่เข้าไปในแต่ละนาทีเนี่ยในแต่ละวันนั้นนะ มันใส่อะไรเข้าไป มันสะสมความเคยชินอะไรเข้าไปในในจิตใจส่วนลึกของเรา เพราะงั้น การที่เราฝึก เรื่องความอดทน ฝึกเรื่องหนักเอาเบาสู้ ฝึกต่อสู้กับปัญหา เผชิญหน้ากับปัญหา กล้าพูดความจริง ยอมรับความจริง กล้าพูดกล้าคุย ไม่ห่วงเรื่องความมั่นคง ห่วงเรื่อง อารมณ์ที่เรารับไม่ได้ ห่วงความอึดอัดความไม่สบายใจของตัวเอง ไม่ให้ตัวเองต้องถูกตำหนิ ไม่ให้ตัวเองต้องถูกด่า ให้มันผ่านพ้นไป แท้ที่จริงก็เป็นการหมัก หมักหมมปัญหาเอาไว้นะฮะ เอาล่ะรหัสลับของสวรรค์เนี่ยนะครับ The Top Secret เนี่ย หรือ The Secret เนี่ย เป็นความลับเนี่ย สุดยอดเนี่ยนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพื่อนพ้องน้องพี่ก็คงเคยได้รู้จักกันบ้างแล้วนะ ก็คือขอ เชื่อแล้วก็รับ นะ ก็ คล้ายๆกับเรื่องของการอธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานจิตการ การขอการร้องขอ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะ คืออยากได้แล้วก็ต้องขอ แต่คนเราไม่ค่อยขอ ไปขอ ขอสิ่งที่ไม่ควรขอ สิ่งที่ควรขอไม่ขอนะฮะ อธิษฐานจิต นะ เรามีความปรารถนาอะไร มีความต้องการอะไร ตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของขอเชื่อรับ นะฮะ กุญแจสามดอกนะครับ ที่พอจะ ตีความได้ตามภาษาของผมเนี่ยนะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเอาไปใช้เท่าไหร่นะ อายุห้าสิบแล้วเนี่ยนะ วันนี้คงจะเป็นการพูด เฉลิมฉลองอายุห้าสิบปี เดือนเกิดของตัวเองแล้วนะ เดือนต่อไปมันก็ดู ไม่ค่อยเหมาะแล้วนะ ก็พูดกันไป ตามปกตินะแต่เดือนนี้ก็พิเศษหน่อยเดือนกุมภา เดือนเกิดนะฮะ ขอเชื่อรับมันเป็นยังไงกุญแจสามดอกที่ไขไปสู่ ความลับของสวรรค์ให้เราได้ประสบความสำเร็จ ขอก็คือ อยากได้อะไรปรารถนาอะไรต้องการสิ่งใด ก็ร้องขอ นะครับ ขอสิ่งนั้นจงเป็นของข้าพเจ้า ขอฟ้าดินจงประทาน นะฮะความสำเร็จ ประทาน ชื่อเสียงความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะ เป็นการขอนะครับ ขอจาก ขอจากใคร <laughs> ก็ขอจากธรรมชาติขอจากพระรัตนตรัยขอจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ ขอจากคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้ขอจากบรรพบุรุษของเราขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ขอจากพระอาจารย์ของเราก็ได้ ขอจากฟ้าดินก็ได้ ขอจากเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เทวดา พระอินทร์พระพรหมนะฮะแล้วแต่ เอาเป็นว่าขอ นะ ได้โปรดประทานนะขอ ขออขอนั่นแหละนะครับ พอหลังจากเราขอแล้วเนี่ย กุญแจดอกที่สองก็คือเชื่อ เชื่อว่าสิ่งที่เราขอไปเนี่ย จะได้รับผลตอบแทน จะได้รับตัวเราจะได้รับสิ่งที่เราขอมีความเชื่อ นะมีความเชื่อ เชื่อมั่น เต็มร้อยเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความมีความเชื่อมั่นว่าจะได้รับนะฮะ เชื่อเชื่อว่าจะได้จริงๆ สิ่งที่ขอ นะครับ ไม่มีข้อลังเลสงสัยเลยนะฮะ เชื่อ เชื่อในคุณงามความดีของตัวเอง นะ เชื่อว่าสิ่งที่ขอเนี่ยไม่เกินความสามารถของตัวเองไปได้ตัวเองทำได้แน่นอน เป็นไปได้แน่นอนมีความเชื่ออย่างนั้น นะครับ ตอนนี้ทั้งขอแล้วก็เชื่อสองดอกแล้วไม่พอ คราวนี้ก็ดอกที่สามกุญแจดอกที่สามก็คือรับ รับเนี่ยรอเรือมันอากาศบอใบไม้รับ คือรับ สิ่งที่ขอมาเป็นของตัวเองได้รับเรียบร้อยแล้วนะ คำว่ารับนี่ก็คือเราสามารถมองเห็นภาพ ความสำเร็จนะฮะ เห็นสิ่งที่ คือได้รับสิ่งที่เราขอมา มองทะลุปุโปร่ง ทุกขั้นตอนมีความละเอียดละออพอสมควร ในความสำเร็จนั้น เป็นภาพที่คมชัดมากๆ ท่านสามารถเห็นภาพ ลึกซึ้งแค่ไหนนั่นแหละ นะพลังอำนาจมันก็จะส่งผลมากเท่านั้น นะครับ ท่านมองเห็นไหม นี่คือเรื่องของพลังของการจินตนาการ การหยั่งรู้ ที่มันจะต้อง เกิดการเปลี่ยนแปลงในในจิตใจของเรา นะครับ เป็นการปฏิวัติเลยก็ว่าได้ ซึ่งแต่ก่อนเราก็ ไม่ค่อยได้สนอกสนใจ หรือแม้แต่ขอก็ตามแต่ก็ไม่ได้จริงจังจริงใจอะไรเลย นะครับ เพียงเพราะคิดว่า ถ้ามันง่ายอย่างนั้นเนี่ย นะฮะ ก็คงไม่ต้องมีคนเหนื่อยยากลำบากขนาดนี้หรอก ที่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนแสวงหา ใช่ไหมครับ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสั่งจิตตัวเอง เรื่องของความศรัทธา คนเราทำอะไรก็ต้องทำด้วยความศรัทธา พูดถึงเรื่องใจที่ มีพลังนะครับ ทำจากวิญญาณความรู้สึกจากส่วนลึกของจิตใจจริงๆทำอย่างคนมีความเชื่อมั่น นะครับ ไม่ยอมแพ้ไม่หวั่นไหว ต่อปัญหาที่มากระทบกระทั่งอุปสรรคต่างๆนะครับ เดินไป ด้วยความสงบ นะฮะ งั้นการที่เรา ที่ผม ทำโรงเรียนชีวิตใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมขอ ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ขอไปพร้อมๆกับ ที่แลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมแหละนะครับ ขอให้โรงเรียนชีวิตใหม่ สร้างได้ นะฮะ ได้เกิดขึ้น นะครับ ได้เกิดขึ้น เป็นจริงเป็นจัง มี เพื่อนร่วมอุดมการณ์มีพี่มีน้องมาช่วยกันสร้าง นะครับทุกคนมาด้วย ความเสียสละมาด้วย การที่เราอยากจะ ให้โอกาสกับเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ การช่วยเหลือเนี่ยเราต้องให้ เครื่องไม้เครื่องมือ ไปทำมาหากินนะฮะไม่ได้ให้เงินให้ทองให้ทรัพย์สิน เหมือนประชานิยมที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยนะฮะ ต้องให้แล้วให้อีกให้เงินสงเคราะห์ให้ ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับให้วัตถุสิ่งของ เรามาให้อา อาหารสมองอาหารใจมาให้ปัญญา มาให้ความคิดอ่าน มาให้หลักธรรม ในการดำเนินชีวิต ให้ตัวอย่างที่ดีให้แบบอย่างที่ดี นะครับ ให้แนวทางในการเดินทาง โดยผ่านโรงเรียนทำไมต้องเป็นโรงเรียน นะฮะโรงเรียน โรงเรียนนี่ก็ ท่านก็อย่ามองว่ามันจะต้องใช้เวลา มันเป็นโรงเรียนเร่งรัด โรงเรียนระยะสั้นนะ โรงเรียนที่จะต่อยอดความคิดของมนุษย์ ให้สามารถไปประกอบอาชีพให้สามารถไปตามทำการทำงานให้ไปใช้ชีวิตได้ นะฮะ เพราะ ส่วนหนึ่งก็มีทุนของตัวเองอยู่แล้ว ทุนทางความรู้ทุนทางความคิดประสบการณ์อยู่แล้ว เราก็มาต่อเติมมาเพิ่ม ต่อยอดให้ นะฮะ นี่เป็น เป็นโรงเรียนโรงเรียนก็ ไม่ต้องไปมองเรื่องของอาคารสถานที่ นะฮะ มองในเรื่องของรูปธรรม แต่โรงเรียนนี่เป็นนามธรรม เขาบอกว่าคนที่สามารถ มีความเข้าใจ นะแล้วสามารถพูดเป็นนามธรรมได้เข้าใจนามธรรมได้สิ่งที่มันมองไม่เห็นเนี่ย นี่คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะงั้นถ้ามองเห็นแต่ เข้าใจแต่เป็นรูป ที่เห็นเป็นรูปต้องมองเห็นก่อนถึงจะเข้าใจ จึงจะคิดออกมองออกนั่นก็ธรรมดาเกินไป แต่ถ้าเราสามารถพูดในเรื่องนามธรรมที่มันยังมองไม่เห็นที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น แล้วเรามีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เราสามารถเดินไปได้ด้วยความเชื่อมั่นได้เนี่ย มันสุดยอดนะสุดยอดนะผมว่านะ นะครับ ซึ่งคงจะต้อง มีเวลานะคำว่ามีเวลาเนี่ย ก็ ไม่ใช่ว่าจะเฉยเฉยช้าๆหรอกนะครับ เมื่อถึงโอกาสนะฮะ เราจะต้อง ไว มันจะต้องมีความไว ผู้ที่มีปัญญาเนี่ยต้องไวปัญญาฉับไวนะ การสะสมข้อมูลความรู้ ความคิดความอ่านมีอยู่แล้วนะฮะ รอวันปะทุรอวันระเบิดนะ รอโอกาสมันเปิดให้ แต่ตอนนี้โอกาสมันยังไม่เปิดครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็เหมือนพี่ๆเพื่อนๆนะเพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนนะ เขาก็พยายามสะสมประสบการณ์นะทำ ทำงานไปนะครับ ไม่ไปเร่งรัด วันเวลาโอกาส ไม่งั้นเราจะสูญเสียอิสรภาพในจิตใจ เราจะขาดสมาธิ นะฮะ นี่ก็จะครบสองปีแล้วนะครับ สองปีที่กำลังทำวิจัย ศึกษาเรียนรู้ปริญญาเอก สำหรับลูกชายเซนต์ชัชพลนะ พอผมเริ่มที่จะมาดูแลเต็มที่เนี่ยก็ ตอนที่เขาอายุ สักสองเดือนนี่มั้งครับ สองเดือนสามเดือน มันก็เต็มเลยนะ เต็มอิ่มเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบ กว่า ด้วยนะ อยู่กับตัวเราเอง ตัวผมเอง ลูกอยู่กับผมเอง นะฮะ นอนกับผมนะฮะ กลางวันก็อยู่กับผม ถึงแม้ว่าจะ ไปเที่ยว ไปที่ต่างจังหวัด ไปไหนต่อไหน ออกนอกพื้นที่ ออกนอกบ้าน เราก็ต้อง คอยดูแลเขา นะ อย่างใกล้ชิดเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็ ลูกการเจริญเติบโตของลูกก็ ก็โอเคนะครับ แม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องมีขาดขาดเหลือๆมั่งเกินๆ แต่การสื่อสารการรับรู้เนี่ยนะฮะ เกินตัวนะ เกินตัว ถ้าเลี้ยงให้ดี บอกเลี้ยงให้ดีเนี่ยนะ ก็ก็จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ภายในเวลา ไม่กี่ปีนี่นะครับ อาจจะภายในปีนี้ปีห้าหกก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะ นี่ก็ตั้งใจเอาไว้ว่า จะนำไป ไปโชว์ในรายการทีวีนะ แต่ ตัวโปรเจกต์นะ ตัวโรงเรียนชีวิตใหม่เนี่ย มันจะต้อง ตกผลึกพอสมควรนะฮะ ไม่งั้น ออกไปประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะฮะ มันยัง ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเนี่ย นะ เมื่อถนนทุกสายมุ่งมา มา มาที่เรา คนมีความสนใจมาก อยากจะมาสมัครเป็นนักเรียนนะฮะ อยากจะมาร่วมงาน อยากจะมาทำข่าว อยากจะมาเผยแพร่งานของเรา นี่คือภาพ ที่มองเห็น นะ ส่วนความเชื่อนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ สำหรับตัวผมเนี่ย มีความเชื่อว่าตรงนี้เป็นไปได้แน่นอน นะครับ มันจะต้องเกิดขึ้น ก็ แบรนด์นี้ชื่อนี้แหละ เพราะว่า ต้องการที่จะให้คนเขามีชีวิตใหม่ ชีวิตเก่านั้น คนมันเลือกเกิดไม่ได้ครับ คน คนก็อยากเกิดมารวย แต่เกิดมาจนน่ะ คนก็อยากจะเกิดมา มีแฟนสวย มีแฟนหล่อ มีแฟนฐานะดี อยาก เกิดมามีครอบครัวที่อบอุ่น มีความรัก มีความเข้าใจกัน นะ เราก็มีความปรารถนาเช่นนั้น ใช่ไหมครับ เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทอง เกิดมาราชรถมาเกยว่างั้น มีมรดกตกทอดที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สร้างไว้ให้ทิ้งไว้ให้ ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ นะครับ เกิดมารูปร่างดีผิวพรรณดีไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ เกิดมาเป็นอัจฉริยะ เกิดมาความจำดี สุขภาพดี นะ เราก็อยากจะเกิดมาดีนะ อยากจะเป็นไปตามที่ ที่เราเห็นที่เรามองเห็น เพราะเราก็ลำบากมาพอสมควร เพราะนั้นเราก็อยากจะเกิด นะ ตามใจปรารถนา แต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มันเลือกเกิดไม่ได้นี่ เลือกพ่อเลือกแม่ก็ไม่ได้ เลือกสถานที่เกิด เกิดมาแล้วจะไม่ให้มันมีปัญหาเลยก็ไม่ได้ เพราะงั้นนั่นคือชีวิตเก่า นั่นคืออดีตที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจประมาท อดีตที่มันแก้ไขไม่ได้ ได้แต่จดจำบันทึกเอาไว้เป็นบทเรียน ไม่ก้าวพลาดอีก เตือนจิตใจ แต่อะไรที่มันจะทำให้ เราสูญเสียพลังไปนะ ก็อย่าไปจดจำมัน อย่าไปจมปลักกับอดีตเขาบอก นะ มาสร้างชีวิตใหม่กัน โดยอยู่กับปัจจุบันก่อน อืม สร้างอะสร้างแน่นอน แต่ไม่ไป กังวลถึงอนาคตว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึงสักทีหนึ่ง ไปเร่งวันเวลานะฮะ มันก็เครียดนะฮะ ก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับขณะนี้ อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก อยู่กับวินาทีนี้ ให้มันมีความสุขอย่างนี้ไปตลอด นะ ทำได้ไหม ได้ไหมครับ ทุกขณะนะ ทุกขณะของลมหายใจ เพราะมันเผลอไม่ได้ เพราะมันเผลอไปหมด อารมณ์ของ ของ ของผมเนี่ยฮะ หรือของคุณผู้ชมของเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยลอง ถ้าเราเกิด อารมณ์ดีเนี่ย นะฮะ มันก็ดูดีไปหมดในวันนั้นใน ในเวลาชั่วโมงนั้น แต่ถ้าเกิดความ เครียดเกิดความทุกข์ สุขภาพไม่ดี หรือได้รับเรื่องราวต่างๆมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย นะครับ มันก็ดูลบไปหมดภายในชั่วโมงนั้นนะ จะคิดจะอะไรต่างๆมันก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง นะมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะใช้เวลาไปโอ้โหมันผ่านไปไวมากเลยเนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว นะฮะแล้วลูกชายก็นอนหลับชุยเหมือนกับเป็นใจจริงๆเลย นะครับอากาศก็ไม่ร้อน ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ยคลิปนี้ เวลาโหลดขึ้นโหลดแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะ คงจะต่อภาคต่อไปเพราะยังพูดค้างเอาไว้อยู่ นะครับเรื่องขอเชื่อรับ บางที กำลังตั้งใจฟังอยู่นะครับ ก็สรุปอย่างนี้ครับว่า ผมก็ขอขอโรงเรียนชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่บางคนก็ต้องให้คนอื่นเขาสร้างให้นะฮะเอาเป็นว่าโรงเรียนชีวิตใหม่เราสร้างได้ พวกเราทุกคนเนี่ยสร้างได้ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ และเราก็ต้องมีความเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับ เรามีความสามารถไม่มีขีดจำกัดเป็นไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความเชื่อว่าสิ่งที่เราขอโรงเรียนชีวิตใหม่เราสร้างได้จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ แล้วผมก็รับ รับความสำเร็จ นะ รับภาพ นะ ภาพโรงเรียน บรรยากาศการเรียนการสอน บรรยากาศของ ความสนใจ นะครับ ความสนใจความตื่นตัวนะ ที่จะส่งลูกส่งหลานเข้ามา หรือพาตัวเองเข้ามาร่วมงาน หรือเข้ามาศึกษาเล่าเรียน เพื่อจะต่อยอดชีวิตนะ เรามาเปลี่ยนชีวิตใหม่กัน โดยเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะมา มาบอกในวัยอายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ว่าผมได้สร้างโรงเรียนชีวิตใหม่ นะ แล้วก็ฝากข่าวไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่เครือข่ายของ ของผมด้วยนะครับ ว่า เรา ต้องมาช่วยกันแล้วนะครับ เราจะอยู่โดยลำพังเป็นพลังเงียบต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องออกมาทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะ ให้กับสังคม ไม่ต้องรอให้ตัวเองพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แบ่งปันสิ่งต่างๆมาช่วยกัน นะครับ อาจจะมีความคิด นะฮะ มีประสบการณ์ ที่ดีที่มากมายกว่าผมเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มาเริ่มต้นเลยเนี่ยนะฮะ ไม่มาทำเลยเนี่ย อายุเราก็มากขึ้นนะ อายุมากขึ้น ไม่รู้จะมีเวลามา มาพูดมาคุย มาบอกเรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่า อาจจะพูดไม่ได้แล้วนะ อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนอยู่ หรืออาจจะตายไปจากโลกนี้ไป เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้ แต่ช่วงนี้เนี่ยที่จะพอมีเวลานะครับ เหตุปัจจัยต่างๆเอื้ออำนวยนะ ก็ได้บันทึกเอาไว้นะครับ เพื่อที่ให้ลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่รักเคารพกันสานต่อภารกิจนี้ต่อไป นะ ในโรงเรียนชีวิตใหม่ ยี่สิบสี่ นาทีพอดีนะครับ ก็ขอ จบนะฮะ ฉากนี้นะฮะ ชุดนี้เอาไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในขอเชื่อรับภาคสองต่อครับ สวัสดีครับ